สวัสดีท่านผู้ชม เนี่ยวันนี้ตาชัย ต้มยำปลาทู ปลาทูตาชัยทำเรียบร้อยแล้ว นี่น้ำเดือดแล้ว ตาชัยจะใส่เครื่องต้มยำเลยนะ ต้มยำทีเด็ดก็คือนี่ ต้มแบบโบราณ มะดัน ต้มใส่มะดันนะไม่ใส่ส้มมะขามนะวันนี้ ตาชัยไปเจอมะดันนะวันนี้ใส่มะดันเลยใส่ไปเลย เดี๋ยวพอมะดันสุกเปรี้ยวดีแล้วก็เอาออกแล้วเนี่ยเครื่องต้มยำใส่ไปเลยข่าตะไคร้ใบมะกรูด ต้มแบบโบราณเลยท่านผู้ชม ต้มกับมะดัน เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อน เดือดมะดันเปื่อยดีเดี๋ยวจะใช้เอามะดันออก ท่านผู้ชมเดือดพล่านแล้ว เดี๋ยวจะใช้ตักมะดันออกก่อนเดี๋ยวจะเปรี้ยวเยอะ เดี๋ยวดูแล้วก็มาบี้บี้ใส่ เอาออกมาก่อนเดี๋ยวเม็ดมันจะขม มันจะเปรี้ยวเกิน ต้มแบบโบราณใส่มะดัน เดือดพล่านนะจะใช้ใส่ปลาไปเลย ปลาทูมันตัวใหญ่ๆเนี่ย อืม สักสี่ตัวพอ เนี่ยจะใช้ใส่เกลือไปเลยนะ ใส่เกลือใส่ผงผงชูรส หนึ่งช้อน อุ้ย อืม ต้มแบบโบราณนะผู้ชม เดี๋ยวรอให้มันเดือด สักพัก ท่านผู้ชมเดือดพล่านแล้วเดี๋ยวจะใช้ ช้อนฟองทิ้งหน่อย ไหนชิมน้ำหน่อย อืม นี่มะดันที่จะใช้ตักออกมาแล้วละลาย เอาเม็ด เนี่ยจะใช้ละลายละลายแล้วเดี๋ยวจะเอาแต่น้ำมะดันนะอย่าไปใส่เม็ดมันเดี๋ยวจะขม อืม อืม ต้มแบบโบราณผู้ชมไหม ใส่มะดัน อืม ช้อนฟองออกก็บ้าง มาจะใช้ชิมน้ำอีกหน่อย โอ้โห เป๊ะเลยท่านผู้ชมเลยปิดไฟ นี่ กะเพรา ใส่ไปเลย ก็ใช้ไม่ใช้แบบ ต้นหอมผักชีอะไรไม่ใช้นะใช้ใบกะเพราใส่ไป มาเดี๋ยวถ้าใช้ตักใส่ชามให้ดู ท่านผู้ชมตอนนี้ถ้าใช้ตักใส่จานน่าจะใช้บีบมะนาวลงไปอีกหน่อย พอเปรี้ยวมะดันแล้ว บีบมะนาวลงไปเพื่อปรุงให้มันหอมขึ้นอีก อันนี้ พริก แซ่บเลยแซ่บเลยนี่ใส่เข้าไป แซ่บๆเลย เป็นไงท่านผู้ชมกับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ ต้มปลาทูใส่มะดัน ต้มแบบโบราณ ใส่ใบกะเพราแดงกับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ น่ากินไหม สดร้อนๆกับข้าวก็อร่อยกับแกล้มก็โอ้โห สดกันเพลินเลยพี่น้องเลย ปรุงเอาตามใจชอบที่เราต้องการเนี่ยจะใช้ปรุงแบบจัดจ้านเลยทั้งมะดันทั้งมะนาว ใส่พริกเข้าไปบีบน้ำปลาอีกนิดนึงโอ้โหสุดยอด ทำตามที่เราต้องการน่ะกินรสชาติแบบไหนเราก็เอาแบบนั้นนะนะผู้ชม แล้วไปทำกินกันดู ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยมีหนวดขอบพระคุณจริงๆ ที่คอมเมนต์ให้กำลังใจตาชัยขอบคุณมากจริงๆขอบพระคุณจริงๆขอบคุณครับสวัสดี